ไม่จบไม่หายนะคะ มีมงการันตีความปังค่ะ เพราะว่าออกอีเวนต์ไหน เมญ่าซันซัน เจ้าของตำแหน่ง Miss Fabulous Thailand สองพันยี่สิบสาม เธอจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมนี่ตลอดเลยนะคะ ยิ่งเป็นงาน Pride ค่ะ เดือนนี้ใส่สุดเลยค่ะ เป็นตัวแทน present ภาพลักษณ์ของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ อำลาตำแหน่งไปสักพักแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่า inner นางงามยังอยู่ค่ะ ก็เลยต้องถามสักหน่อยว่าจะยังเดินสายตามฝันบนเวทีประกวดอีกหรือเปล่าเมญ่าบอกไม่ปิดกั้นโอกาสนะคะ แต่ขอดูความพร้อมแล้วก็บริบทของเวทีนั้นๆค่ะ ว่าเหมาะกับตัวเองอย่างไร เพราะแม้จะชอบการประกวดมากแค่ไหน แต่ก็ต้องโฟกัสความสุขของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าต้องฝืนทำอะไรที่ไม่เป็นตัวเอง ขอผ่านเลยค่ะ ตอนนี้เลยยังไม่มี plan ที่จะลงประกวดอะไร แต่ว่าเร็วๆนี้สามารถเจอตัวบนเวทีได้นะคะ เพราะว่าขยับค่ะจากผู้เข้าประกวดไปเป็นกรรมการแล้ว
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่
กับเวทีนางสาวสมิลานะคะ
ใครหลาย ๆ คน
ดีใจมากได้นำประสบการณ์ตรงมาแบ่งปันกับนางงามรุ่นน้องค่ะ
เธอไม่สามารถที่จะ ต่อให้มันจะมี อะไรมาขัดขวางยังรักการประกวดมาก ๆ แล้วก็หนู อยาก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 จะทำมันรู้สึกว่าเวลาหนูขึ้น on stage แล้วหนูหนูชอบอะเออหนูได้แต่งตัวสวยๆมันคือความฝันของหนูตั้งแต่เด็ก ๆ เลยว่าแบบ คือหนูอยากมี moment ตรงนั้นนะหนูอยากมี moment ที่แบบ เดินใส่ชุดราตรี เดินใส่ชุดว่ายน้ำได้ทำผมฟาร่า อะไรอย่างเงี้ย มันคือ อะไรที่มันอยู่ในในหัวเรามาตลอดเลย จริงๆหนูเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปด้วยวางแผนไปด้วย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูจะให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะปัจจุบันของหนูมากๆ หนูไม่รู้หรอกว่าอนาคตของหนูหนูต้องเจอกับอะไร มันจะเป็นอนาคตที่ดี หรือมันจะเป็นอนาคตที่ไม่ดี หรือมันจะเฉยๆแต่หนูมีความรู้สึกว่า มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป
เรื่องนางงามขอเว้นช่วงไปก่อนนะคะ แต่ว่ากระแสของเมญ่าเนี่ยไม่เคยหายไปจากโซเชียลมีเดียค่ะ เธอยังเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ตัวจี๊ดนะคะ ขยันทำคลิปสนุกๆ ออกมาเสิร์ฟชาวโซเชียลตลอดเลย โดยเฉพาะคลิป cover ค่ะ แต่งตัวเน้นขายขำ โกยยอดวิวยอดไลค์ไปเพียบ ซึ่งถ้าถามนะคะว่าทำไมไม่รักษาภาพนางงาม เมญ่าบอกนี่คืออีกบทบาทหนึ่งค่ะ เมื่อสวมบทเป็นครีเอเตอร์ก็ต้องโฟกัสที่ตัวคอนเทนต์ ซึ่งความตั้งใจสูงสุดของเธอคือการสร้างความสุขให้คนดูนะคะเพราะว่าพอมีคนชอบ บางครั้งเนี่ยหลังไมค์มาบอกเลยว่าคลิปของเธอช่วยให้ยิ้มได้ หรือว่าคลายความเศร้าได้ ก็ทำให้ตัวเมญ่าเองมีความสุขไปด้วยนะคะ
คือคนอ่ะก็จะชอบมาเม้นหนูมามาพูดคุยหรือเจอหนูตามสาธารณะอะไรเงี้ยเขาจะชอบว่าเออน้องโชคดีมากเลยนะน้องน้องดูเป็นคนไม่เครียดน้องดูเป็นคนแบบว่าเออพี่ขอบคุณมากที่แบบ สร้างแรงบันดาลใจสร้างรอยยิ้มโน่นนี่นั่นต่างๆซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่า จริงๆพี่หนูก็มีนะเรื่องเครียดอะแต่หนูมีความรู้สึกว่า ถ้าหนูเครียดแล้วพี่มาดูหนูอะพี่ก็มีเรื่องที่พี่เครียดอยู่แล้วก็จะไปใหญ่เลยหนูก็เลยรู้สึกว่า ถ้าตรงนี้มันเป็น safe zone ที่ที่เป็น safe zone ความสุข และหนูสามารถที่แบบแบบไปบรรเทาความทุกข์แบบพวกพี่ๆหรือน้องๆหรือใครๆที่ดูได้ ก็ยินดีมากๆอืมก็เลยรู้สึกว่ามัน มันเป็นตัวเราด้วยแหละ มันเลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องพยายามทำหรือเราไม่ต้องบังคับตัวเองไปทำหรือใครต้องบังคับเราทำเราทำของเราเองด้วยด้วยด้วยความสุขของเรา พอคนอื่นมีความสุขไปด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าก็โอเค
งานในวงการบันเทิงค่ะ อย่างอื่นก็มีให้ติดตามอีกนะคะ เพราะว่าเมญ่าในบทบาทนักแสดงก็มีค่ะ ยังจะมีผลงานภาพยนตร์ให้ได้ดูกัน มีทั้งหนังไทยหนังต่างประเทศด้วย ก็ทำให้ได้พัฒนาทักษะการแสดงนะคะ แล้วก็เก็บประสบการณ์มาเยอะแยะเลยล่ะค่ะ